สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมษทุกๆท่านเลยนะคะ เป็นไงกันบ้างในช่วงนี้นะคะ คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีเมษค่ะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษในช่วงนี้นะคะ 2-3 วันนี้แหละนะคะ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษ ขอพลังงานชาวราศีเมษทุกๆท่านเลยนะคะ ว้าว แฟนนะคะ Romance Celebration Party ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ Trust your intuition ชาวราศีเมษ สักครู่นะคะ ว้าว กรี๊ด ต้องกรี๊ดชาวราศีเมษนะคะ นี่คือสัญญาณของคุณคบเพลิงนก สวยงามมากนะคบเพลิง Spiritual Development สัญญาณของความเป็นผู้นำ การพัฒนาการเติบโตในด้านจิตวิญญาณ นะคะ มาดู พลังงานใบแรกเลย สวยงามที่สุดสำหรับชาวราศีเมษในช่วงนี้นะคะ ที่พลังงานคลื่นพลังงานของคุณดีมาก ต้องบอกว่านี่คือข่าวดีของความสำเร็จการเฉลิมฉลองนะคะ ความโรแมนต์เกิดขึ้นที่คุณเชื่อว่าช่วงนี้คุณอาจจะมีพลังงานที่ดีมาก หรือว่าคุณอาจจะได้เติบโตได้ซึมซับได้เรียนรู้กับพลังงานอะไรบางอย่างภายในตัวตนของตัวเองแบบลึกซึ้ง ความโรแมนติกของความสัมพันธ์ ความโรแมนติกของตัวเอง คุณอาจจะรู้สึกว่าตกหลุมรักตัวเอง มีเสน่ห์ในตัวเอง ดึงดูด มากๆเลย แล้วก็รู้สึก free flow กับตัวเองมากๆนะคะ ด้วยสิ่งที่ว่าเป็นจังหวะชีวิตที่คุณกำลังเฉลิมฉลองความสุขความสำเร็จเหมือนกับว่าสิ่งนั้นน่ะ ทรายนั้นที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึก เฉลิมฉลอง รู้สึก free flow รู้สึก happy มีความสุขมากเลย มันคือสัญญาณที่ดีที่คุณรู้สึกว่ามีการพัฒนาตัวเอง มีการเติบโต มีการได้รับรู้พลังงาน คุณกำลังเชื่อว่าคุณกำลังประสบความสำเร็จ คุณกำลังเชื่อว่า เห็นไหมคะ เชื่อว่าตัวเองจะได้ไปตามเป้าหมายความสำเร็จของตัวเอง trust your intuition เชื่อในสัญชาตญาณของคุณ นี่คือสายตาดวงตาของคุณ เพราะชาวราศีเมษ คุณมีไฟแห่งผู้นำ ไฟแห่งความสำเร็จ ความ smart ฉลาด เก่งความสามารถ และนี่คือ bird flying news is on the way ข่าวดีกำลังเดินทางมาหาคุณ คุณอาจจะคาดการณ์หรือตั้งเป้าหมายไว้แล้วว่าคุณจะได้ความสำเร็จหรือได้รับข่าวดีอะไร หรือว่าได้โอกาสอะไรนะคะ นี่คือ coins money will be coming to you เงินกำลังเดินทางมาหาคุณ เรียกได้ว่าเงินหลั่งไหลมาเงินเทมาเลยนะคะ เพราะคุณกำลังโฟกัสความสำเร็จอยู่ในเรื่องของการเงินแล้วก็การงานนั่นเองนะคะ คุณมีการเติบโตพัฒนาในด้านจิตวิญญาณนี่คือขอบเพลิงใช่ไหมคะ Cloud temporary problems ปัญหาชั่วคราวที่กำลังหายไป เมื่อเรา อยากที่จะเห็นสายรุ้งชาวราศีเมษเราจะต้องอดทนกับฝนที่มันตก กระหน่ำลงมาถูกไหมคะ นี่คือเต่า sure slowly but surely นะคะ ช้าช้าช้าแต่ชัวร์นี่คือความสำเร็จของคุณ คุณมีการเติบโตพัฒนาในด้านจิตวิญญาณที่อีกระดับหนึ่งของชีวิตเหมือนกัน สวยงามมากๆเลย นี่คือข่าวดีมากๆ ทีนี้มาดูอีกนะคะ มาดูอีก เชื่อว่า เหมือนชาวราศีเมษคุณได้ตื่นรู้ได้ฝึกฝนพลังงานจิตวิญญาณของคุณ หรือว่าสัญชาตญาณบางอย่างของคุณที่กำลังนำพาคุณไปด้วยนะคะ ทีนี้มาขอขยายความชาวราศีเมษ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ขอยืนยันคำตอบสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวราศีเมษค่ะ ทุกๆท่านเลย ว้าว สวยงามที่สุด King of Swords เด็ดเดี่ยว เด็ดขาด แล้วก็ชัดเจนกระจ่างในตัวเองมากๆ เชื่อว่าคุณรู้สึกว่าเป้าหมายของคุณ ชัดเจนที่สุดนะคะ คุณเชื่อในสัญชาตญาณของตัวคุณเอง คุณเชื่อในความรู้ความสามารถของตัวคุณเอง คุณกำลังได้ตัดสินใจอะไรบางอย่างในชีวิต คุณกำลังได้รับข่าวดี จะมีการสื่อสารติดต่อขึ้นกับคุณนะคะ จะมีข่าวดีที่คุณจะได้รับนั่นก็คือ การสื่อสารการเดินทางหรือว่าเซอร์ไพรส์บางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณรอคอยข่าวดีความสำเร็จอยู่ชาวราศีเมษ The Hangman คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร คุณเชื่อ ในความสามารถเชื่อในสัญชาตญาณของตัวคุณเองแบบแม่นยำมากๆ เพราะฉะนั้นบางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอย บางสิ่งบางอย่างที่คุณเก็บไว้ข้างใน เหมือนกับว่าแบบ เอ๊ะ เมื่อไหร่นะ อะไรยังไง มันลุ้นมากๆ แต่เชื่อว่าคุณรู้ว่าตัวเองจะประสบความสำเร็จ คุณรู้ว่า ว้าว คุณรู้ว่าคุณสามารถควบคุมพลังงานของตัวคุณเองได้ คุณรู้ว่าคุณจะต้องออกมาจาก step ของความวุ่นวายยังไงนะคะ King and Queen of Swords สวยงามมาก ชาวราศีเมษเชื่อว่าตอนนี้คุณอยู่คลื่นพลังงานของความรักของ Soul Contract ด้วย หรือว่าพลังงานของ Twin Flames นั่นหมายถึงว่า ต่างคนต่างเชื่อพลังงานของกันและกัน ต่างคนต่างแข็งแกร่ง strong emotional strong energy มากๆ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าคุณกำลังได้เจอคู่ชีวิตที่ดี ที่คุณมีคลื่นพลังงานเดียวกัน อยู่ในเฟรมเดียวกัน แล้วก็เติบโตไปด้วยกันนะคะ คู่ของคุณจะเข้าใจคุณ จะรู้ว่าจะ action หรือว่าจะตามคุณ หรือว่าจะสอดส่องคุณอะไรยังไง เชื่อว่าเขามีความเป็นผู้นำสูง แล้วเขาก็คุณและเขามีความเชื่อมั่นมั่นใจต่อกัน เพราะฉะนั้น Strength แล้วก็ Nine of Coins นะคะ เชื่อในเสน่ห์ของคุณ เชื่อในความสามารถของคุณ เชื่อในความมาดมั่นของคุณ เพราะว่าสัญชาตญาณของคุณกำลังพาคุณได้เติบโตไปสู่ความเป็นผู้นำความสำเร็จ แล้วก็การเติบโตในด้านการเงินการงานเป้าหมายชีวิตของคุณมากๆเลยนะคะ คลายอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ต้องการลงนะคะ เหมือนกับว่าดึงสติดึงสมาธิตัวเราเองกลับมาให้เป็นตัวของตัวเราเอง อะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่ายังไม่มีคำตอบ เดี๋ยวสิ่งนั้นจะมา เดี๋ยวคำตอบนั้นจะมา เดี๋ยวการสื่อสารจะมา เดี๋ยวการคลี่คลายในสิ่งสิ่งนั้นจะมานั่นเองค่ะ ชาวราศีเมษ Six of Cups จะมีใครบางคนต้องการสื่อสารและติดต่อจากคุณนะคะ Six of Cups พลังงานเก่าๆ ความสุขเก่าๆ อะไรบางอย่างกำลังจะกลับมา ความรู้สึกความทรงจำการหวนกลับมาอีกครั้ง ของความรักหรือว่าของคนที่คุณรู้จักเพื่อนเก่าหรืออะไรเก่าๆแบบนี้นะคะ หรือว่าสถานการณ์อะไรบางสิ่งบางอย่าง เพราะฉะนั้น control energy พลังงานของตัวคุณเอง The Devil ความเสน่หา การเสพติด การผูกมัดอะไรบางอย่างนะคะที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือว่ามันกำลังจะเข้ามาอีกครั้ง เพราะฉะนั้นเชื่อว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างในตัวตนของคุณกำลังทำให้คุณได้รู้สึกว่าได้เรียนรู้กับสเต็ปต่อไปที่คุณจะ ตัดสินใจยังไงกับอะไรบางสิ่งที่ไม่ต้องการนะสิ่งที่มันเป็นลบๆ สิ่งที่แบบ มากไปก็ไม่ดี น้อยไปก็ไม่ดี หาสมดุลให้กับชีวิตของเราเอง temperance การปรับสมดุลหาความผ่อนคลายให้กับตัวเองนะคะ คุณกำลังโยกย้ายคลี่คลายสู่ในทิศทางของสิ่งที่ดีกว่า อะไรที่มันเป็นปีศาจสิ่งเสพติด เดวิล ความแบบ ความเหมือนกับว่าแบบอารมณ์อะไรบางสิ่งนะคะ ที่มันรู้สึกว่ายึดติดกับสิ่งสิ่งนั้นปล่อยวางในสิ่งสิ่งนั้น แล้วมองหลักการแล้วก็ความเป็นจริงในอนาคตข้างหน้า คุณจะรู้สึกว่าเบาสบายและเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น เพราะคุณกำลังจะเห็นความจริงและเห็นความกระจ่างความชัดเจนที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ นี่คือ 8 ไม้เท้านะคะกำลังมีข่าวดีเข้ามาหาคุณหลายทิศทางให้คุณได้รับมือ ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารผู้คนการเดินทาง หรือว่าความสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นเงินงาน โอ้โห มาหลายทิศหลายทางมากๆนะคะ เตรียมรับเซอร์ไพรส์กับสิ่งที่คุณ คาดไม่ถึงนะคะ คาดไม่ถึงจริงๆนะคะ สวยงามมาก ทีนี้มาขอคำตอบชาวราศีเมษ ขอคำตอบของคุณค่ะ อาจจะเป็นช่วงจังหวะดีที่จะได้หยิบจับอะไรก็รู้สึกว่าเป็นเงินเป็นทองนะคะ ด้วยเช่นกัน คิดบวกไว้ remain positive นะคะ be assertive การแสดงออก ไม่ว่าจะเป็นการกระทำคำพูด หรือว่าวาจาคำพูดอันเดียวกันนะคะ การแสดงออกความรู้สึกคำพูดนะคะ ตรงไปตรงมาชัดเจน การหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ The Devil ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเรียนรู้ศึกษาหาความรู้หรือว่าศึกษาดูใจดูผู้คนก็ต้องศึกษาสิ่งนั้นได้ด้วยตัวเองนะคะ อย่าเชื่อใจไว้ใจใครง่ายๆ Romance say yes ค่ะ ความรักความสัมพันธ์กำลังจะเกิดขึ้นความโรแมนติกนะคะ ใครบางคนจะ take action คุณ เชื่อว่านี่คือสัญญาณที่ดีของชาวราศีเมษมากๆ แต่ทุกอย่างต้องมีจังหวะของชีวิต เพราะคุณจะได้ say yes หรือ say no นั่นเองค่ะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ